พี่วันจะเดินแล้วเนาะคือปีแต่งเท้ามาม่มีมีใจจดรกจรอจะชือกันูหรอคะแหวะอัญญาพอให้กินอันนี้แคนเบรรี่พี่ฟ้าต้องทำเองไหมคะแมวแล้วใช่ไหมคะพ่อกินนะอขอบคุณค่ะด้วย หอม้ยหอมไหมใจบ้าเลยเนี่ยทิมหน้าทิมตาแล้วเกินผมเธอนะนี่นีอาเกินทาผทาานลักแล้วอัญชีกันยัจชีตวทานี้ทางนี้ชีติม่คือบีบคอบีบคอพี่เหรอแล้วพี่ทำง่ายเลยนะน้ำเลสโก้ คือเหมือนอยู่ในหนังเลยนะครับเขาบอกลิขสิทธ์แพ้อันนี้มีน้องบูด้วยน้องบูอันนี้เรียกตัวอะไรนะลูกแร็ปแร็ปเถอะไหนพี่จอนนี่ไหนพี่หลุยส์เงียบเชียเราเข้าเราเข้าข้างในสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทำอะไรคะเจ๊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 เจอนกำไรไหลแล้วค่ะฮีบ ขยับขยับลู้ขยับไมอง่ขยับขยับอยขยับอ่ขยับนี้อัญาอันนี้อวโอโหอันนี้อนี้ค่ขนไหนอัญยานะอัญญคนไหนไอวะาแล้วน ได้วเพอะ<ห>พีนะได้นื้อขาวสีพิงค์ของอัญญาสีอะไรคะสีพิงค์สีพิงเหมือนกัน <c oughs> ขอบคุณค่ะอะไรเข้ามาหม่ใครอะไรเข้ามาม่รไรเข้ามาใหม่เราส อ,อ,อ,อุ้ยอันนี้มันมันอันนี้ด้วยนะอออออ้อ้้ใช่ เช่อะไรล่ะเราเลยเล้วพี่ฟ้าเปิดแล้วชี้อถือประชาชนเล็วเร็เร็ชี้อะไรเนี่ยนี่นี่นี่เปิดแล้วจะไปเร็วไปยืนเร็วพี่ฟ้าเปิดแล้วเร็วเปิดแล้วเปิดแล้วเอาอะไรดีเอาอะไรดีกระดูกไก่สาวอะไรนะกระดูกไก่สาวอ๋อกระดูกไก่สาวกระดูฟ้าสวยมากฟ้าสวัสดีฮัลโหลดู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 งานยาดูงานยา อร่อยไหมน้องพี่อร่อยอ <laughs>